สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาว เป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้นะฮะความเป็นไป ความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ คุยเฟื่องเรื่องดวงดาววันนี้ครับได้รับเกียรติจากอาจารย์วันธิดาสงขาวฮะ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะฮะ และก็อาจารย์สุภัสสร สีงามฮะท่านเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์ นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ เดือนนี้เป็นเดือน ธันวาคมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดือนธันวาเนี่ยมีวันสำคัญ
สำคัญค่ะ
ค่ะ
นะฮะอยู่หลายๆวัน
ค่ะ
นะฮะ ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ มีวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
มีวันพระราชทานรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะฮะ มีวันปั่นเพื่อพ่อเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะพอหลังจากนั้นก็มีเทศกาลอื่นๆอีก
ค่ะ ใช่
อย่างเทศกาลคริสต์มาส
ค่ะ
นะเทศกาล
ต้อนรับปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่านะฮะ
ค่ะต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
นะฮะ ยังไงก็แล้วแต่คุยเฟื่องเรื่องดวงดาววันนี้นะฮะเอามาดูตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าก่อนนะฮะเชิญฮะ
ค่ะดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้เริ่มจากดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์สถิตราศีพิจิกร่วมและกลุ่มกันสององค์กับดาวพระเสาร์ ดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ 26 องศา 52 ลิบดา ดาวพระเสาร์สถิตที่ 12 องศา 2 ลิบดา ถัดมาในราศีธนู มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์คือดาวพระจันทร์และดาวพระพุธ ดาวพระจันทร์นั้นสถิตที่ 26 องศา 5 ลิบดา ดาวพระพุธสถิตที่ 17 องศา 14 ลิบดา ถัดมาในราศีมีนยังคงมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ 28 องศา 37 ลิบดา และถัดมาในราศีสิงห์มีดาวร่วมและคุมกันสององค์คือดาวพระพุธ คือดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเกตุดาวพระฤหัสบดีนั้นสถิตที่ 29 องศา 55 ลิบดา ดาวพระเกตุสถิตที่ 28 องศา 28 ลิบดา ถัดมาในราศีกันมีดาวร่วมและกุมกัน2องค์คือดาวพระอังคารและดาวพระราหูดาวพระอังคารนั้นสถิตที่23องศา51ลิบดาดาวพระราหูสถิตที่1องศา48ลิบดาและราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะคือราศีตุลมีดาวพระศุกร์สถิตที่14องศา39ลิบดาและนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวเวลา 24.00 น.ค่ะอาจารย์คะ
ครับเป็นตำแหน่งดาวบนท้องฟ้านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งดาวที่ขานไปเนี่ยเป็นตำแหน่งดาวนะตามปฏิทินสุริยาต
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะครับ ก็จะเห็นว่ารูปนะฮะ
ค่ะ
ของดวงดาวนะฮะบนท้องฟ้าเนี่ย ก็จะมีรูปร่างที่แปลก
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะฝรั่งเรียกเชฟใช่ไหม
เชฟค่ะ
ใช่
เชฟนะฮะท้องฟ้าเชฟจักรราศี
ค่ะ
ค่ะ
นะมีดวงดาวอยู่เรียงกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ราศีสิงห์ไปจนกระทั่งถึงราศี
สิงห์ สี ธนูค่ะ
ธน
ที่เรียูงกันนะคะ
นะฮะเป็นดวงดาวที่เห็นด้วยตาเปล่าด้วย
ค่ะ
นะครับราศีสิงห์ก็มีดาวพฤหัส
ค่ะ
ค่ะ
นะขี่สิงห์อยู่ปลายราศีเลย
ค่ะ
นะพฤหัสก็กุมกับใคร
พระเกศค่ะ
กุมกับเกต
ค่ะ
พฤหัสกับเกตกุมกันเป็นไง นะฮะ
ก็ให้ความหมาย ในเรื่องของวิชาความรู้นะคะแล้วก็สิ่ง
นะฮะ นะครับ
พลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะดาววิญญาณธาตุก็ในเรื่องของ
ครับ
สติสมาธิ
ถ้าเด็กเกิดวันนี้พฤหัสกุมเกตนะฮะก็คงจะมีอะไรแปลกๆนะมีความรู้แปลกๆนะ
ค่ะ ไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะมีจิตสัมผัสอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเนี้ยอาจจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะพระเกศเดินทางไกล
พฤหัสกุมเกตประเทศไกล
ค่ะ
นะฮะตรงราศีกันมีดาวอังคารกุมราหูเด
ค่ะ
ค่ะ
นะดาวคู่ธาตุลม
ใช่ค่ะ
นะบาปประเคราะห์ทั้งสององค์เลย
ค่ะ
มาอยู่ตรงราศีธาตุ
ธาตุดินค่ะ
ธาตุดิน นะฮะธาตุดินอังคารกุมราหูก็ลดผลหน่อยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ยังไงก็เลยดินบังลม
ค่ะ
ค่ะก็เรียกปรปักษ์ธาตุ
นะฮะ นะฮะ
ได้อยู่
ส่วนราศีตุลมีดาวพระศุกร์
เป็นเกษตร
ได้มาตรฐานเป็นเกษตร
เป็นเกษตรค่ะ
ค่ะ
เกษตรนี่เป็นยังไง
เกษตรคือมั่นคงค่ะเป็นของเราคือความมั่นคงนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถ้าฟังเกษตรปั๊บนึกว่าเป็นการเพาะปลูกเลยและการเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เกษตรคือความมั่นคงความ
เกษตร
ความมั่นคงความเป็น
ถาวรนะคะ
ความแข็งแรง
เจ้าของ
ค่ะอาณาเขตอาณาจักร
การเป็นเจ้าของ
นะฮะความยิ่งยืนนานก็แล้วกัน
ค่ะ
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 นะฮะ มั่นคงนะฮะส่วนราศี
ราศีพิจิก
พิจิก
พิจิกเนี่ยน่าดูมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะเหตุที่น่าดูเพราะอะไร
เพราะว่ามีดาวสอง
กับ
มันสวยเหรอ
ค่ะมีดาวธาตุไฟ
มีดาวบาปเคราะห์
มีดาวบาปเคราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
กุมกัน
ธาตุไฟ
เสาร์
เสาร์กับอาทิตย์เป็น
อาทิตย์
ค่ะ
พระเคราะห์ธาตุไฟฮะ
ธาตุไฟค่ะ
นะฮะ
ไปอยู่ธาตุน้ำ
แล้วไปตกน้ำไง
ค่ะ
นะตกน้ำจำเลย
ค่ะ
<laughs>
นะทั้งอาทิตย์ทั้งเสาร์ไฟเลยเป็นไง
ค่ะ ไม่ค่อยต้อง
ไฟเลย
ไม่ค่อย
รอเวลา
ไม่ร้อนค่ะ
ร้อนแรงเท่าไหร่
นิดนึงใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ไปตกน้ำในภพมรณะเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะดวงโลก
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ไปราศี
ธนูค่ะอันนี้มีดาวคู่มิตรกลุ่มกัน
ธนู มีดาวคู่มิตรนะฮะคู่มิตรกลุ่มกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคู่มิตรที่ว่าคือใคร
คู่มิตรคือพระพุธกับพระจันทร์ค่ะ
พระพุธกับพระจันทร์จันทร์โฉมตรูคู่
ค่ะ คู่พุธนงเยาว์
พุธนงเยาว์
พุธนงเยาว์มันเป็นมิตรกันเรื่องอะไรจันทร์กับ
ค่ะ
พุธเนี่ย
การช่วยเหลือค่ะ
ช่วยเหลือกันเรื่องอะไร
การช่วยเหลือคำพูดคำจาเรื่องการเงินเรื่องการอนุเคราะห์นะคะ
เนี่ยก็ทำให้มีเสน่ห์กันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กัน
ได้
นะฮะมีความดีนะทั้งวาจาและจิตใจไง
ค่ะ
นะมีเสน่ห์ทางกายมีเสน่ห์ทางใจมีมารยาทดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะถูกป่ะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะก็เป็นที่รักได้รับการช่วยเหลือค่ะ
นะฮะ ถ้าถูกก็ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ
ค่ะ
นะฮะว่ามันถูกไง
<laughs> ไม่แพง
นะส่วนดาวมฤตยูอยู่โดดเดี่ยวเอกาเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงรา
มีนค่ะ
มีนค่ะ
ศีมีนอยู่ปลายราศีเลยนะนั่นน่ะ
ค่ะ
อยู่28องศา37ลิบดา
ค่ะ
นะฮะอีกหนึ่งราศีเศษก็จะเข้าราศี
ราศีเมษค่ะ
เมษค่ะ
เข้าราศีเมษราศีมีนเป็นราศีรูป
รูปปลาคู่ค่ะ
ปลาคู่นะฮะส่วนราศีเมษเป็นรูป
รูปแกะรูปแพะค่ะ
แพะรูปแกะตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะครับสัตว์สี่เท้ามีกีบ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นปศุสัตว์ไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นราศีปัสสาวะ
ค่ะ
นะฮะปัสสาวะราศีไง
ค่ะ
นะบางคนชอบ
ปัสสาวะ
อ่านปัสสาวะราศีเนี่ยผิด
อ่า
บางคนอ่านปัสสาวะมันก็ผิดไหม
ปัสสาวะ
ผิดค่ะลากยาวัไปนิดนึง
ป สสาวะราศีลากยาวไป
ใช่ค่ะ
นะต้องอ่านว่าปัสสาวะราศี
อ่า
บางคนอ่านยิ่งผิดใหญ่เลย นะฮะคือ
ปัสสาวะ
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 ครับปัสสาวะ
ค่ะ
ราศี นะฮะ ผมไปถามผู้รู้มาหลายๆคน
ค่ะ
ค่ะ
นะท่านก็บอกว่าควรจะอ่านว่าปัสสาวะราศี
ปัสสาวะราศีค่ะ
นะฮะ บางคนพอก็อ่านปัสสาวะให้ฟังกลับหัวเราะอีก
อืม
นะเพราะตัวเองไม่เคยอ่านไง
น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะเอา
เขินเขิน
สรุปว่าปัสสาวะปัสสาวะ
ปัสสาวะ
ปัสสาวะราศี
พูดเร็วๆ
ปัสสาวะ
นะฮะเป็น
ปัสสาวะ
พอดู
ราศี
ราศี
ปัสสาวะราศี
สัตว์ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
สัตว์ที่มีกีบ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สัตว์ที่มีกีบก็เป็นพวกอะไร
แพะแกะ
นะฮะช้างม้าวัวควายใหญ่ๆนี่แหละสัตว์ใหญ่ก็แล้วกัน
โค ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะครับเป็นปศุสัตว์ไง
ค่ะ
นะฮะเอาคราวที่แล้วเราคุยเรื่องอะไร
เรื่องราศี
ราศีมิถุนค่ะ
มิถุน
ราศีมิถุนนะราศีมิถุนนี่อยู่ระหว่างราศีอะไร
อยู่ระหว่างราศีพฤษภและราศีกรกฎค่ะ
อยู่ระหว่างราศีพฤษภกับกรกฎนะฮะราศีกรกฎอยู่ทางด้าน
ตะวันออกค่ะ
ตะวันออก
ตะวันออกของราศี
มิถุนค่ะ
มิถุนค่ะ
มิถุน
ค่ะ
นะฮะ ส่วนราศีพฤษภอยู่ทาง
ทางทิศตะวันตกของราศีมิถุนค่ะ
นะฮะทางตะวันตกเนี่ยเราพูดไปละ
ค่ะ
นะฮะเรานิยมตะวันออก
นิยมตะวันออกค่ะ
นะฮะทางเอเชีย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็มาพูดถึงราศีกรกฎราศีกรกฎเป็นราศีรู
ค่ะ รูปปู
รูปปูค่ะ
ปปู นะฮะคิดถึงใคร
คิดถึงปูค่ะ
ผมก็นะ
<laughs> คิดถึงปู
คิดถึงปู
ค่ะ
ที่ว่าคือตัวแบนๆนะปูมีกี่ขา
ตัวแบนๆตัวแบน 8 10
นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หลายขาอยู่นะฮะ
8 ไม่รู้ แต่หลายขาอยู่ค่ะ
นะฮะรูปร่างของปู
10 แ
แ
นะฮะ
บน
บนๆกลมๆค่ะเคยเห็นค่ะ
เคยเห็นตาปูไหม ตาปูนะเคยคุยกับปูไหม
คุยไม่รู้เรื่องค่ะ
<laughs> คุยไม่รู้เรื่องคุยกันนะฮะ
ๆค่ะ
คุยกันคนละแนวเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะก็จะไปคุยที่ยุโรปอยู่
ค่ะ
นะฮะนะฮะ แล้ว ศีรษะของปูเห็นไหม
ค่ะลิมลิม
ลิมลิมนะ
เสียมเสียม
อาจารย์เนี่ยเข้าท่านะฮะ
ลิมลิมเสียมเสียม
เพราะนั้นเนี่ยคนราศีกรกฎ
ค่ะ
นะจึงมีรูปร่างหน้าตาคล้ายปู
คล้ายปูค่ะ
นะฮะให้ดูที่ตากับให้ดูที่ศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะให้ดูที่การเดิน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นคนราศีกรกฎมักจะเดินเป็นไง โยกตัว
ค่ะ
เคยเห็นปูเดินไหม
ค่ะเดินแบบมีจังหวะ
<laughs> ครับ นะฮะมีจังหวะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
เดินแบบมีเชฟที่อาจารย์บอกค่ะ
เดินนะโยกตัวไง
ค่ะ
ค่ะ
นะเดินไม่ค่อยตรงทาง
ตรงนี้มีไหมคะกรกฎเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่น่าจะนะ
มีค่ะ
มีอ๋อมีเนี่ยกรกฎอ๋อ
นะ โยกตัวนะฮะศีรษะหลิม
ค่ะลิมไหมคะเนี่ย
อืมอืม
ครับนะ
ดูหน่อยลิมไหมคะ
มันแล้วแต่ปูตัวผู้กับปูตัวเมีย
อ๋อ นี่ปูตัวเมีย
อ่าค่ะ
ปูตัวเมียถ้าปูตัวผู้เห็นศีรษะชัดเจนกว่า
ค่ะ
นะแต่ปูตัวเมียเนี่ยไว้ผมยาว
ค่ะ
ค่ะ
นะเลยเห็น
เลยดูไม่รู้
ดูไม่รู้นะ
อ่า
ค่ะ
ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุ
ธาตุน้ำค่ะ
ธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำ
ธาตุน้ำน้ำเป็นยังไง
น้ำเป็นจรราศีน้ำคือให้ความชุ่มชื่นให้ความร่มเย็นให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
น้ำเนี่ยมันอิ่มเอิบ
ค่ะ
เอิบอิ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ไปตามสภาพ
นะฮะผมมีอาจารย์อยู่คน
ค่ะ
นะพันโทวิจอม นะฮะ
ค่ะ
ท่านเป็นนักบวชบวชเป็นเจ้าคุณนะเป็นเจ้าวาดนะ
ค่ะ
เจ้าวาดวัดกันมาตุยารามเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ เป็นคนเพชรบุรี
ค่ะ
นะท่านนามสกุลอิ่มเอิบนะ
อืม
นะฮะพอตอนหลังท่านเปลี่ยนเป็นปรีดานุชาติ
ค่ะ
ก็แปลว่าอิ่มเอิบนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ปรีดาไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ยินดี
ครับเกิดมานะฮะมีชาตินะฮะ ชาตะแปลว่าเกิดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วอิ่มเอิบ
ค่ะ
นะยินดีปรีดา นะฮะเพราะนั้นคนราศีกรกฎ นะฮะ มีรูปร่างเราพูดไปแล้วนะ
ค่ะ
นะฮะนิสัยใจคอเป็นไงลักษณะนิสัยใจคอ
นิสัยใจคอเป็นคนมีความรู้สึกไวรับอารมณ์ได้ง่าย แล้วก็มีความรู้สึกทางใจแรงกล้า
อ่า
คาดการณ์อนาคตได้แบบ ไกลๆได้แม่นยำระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตได้ชอบสิ่งแปลกๆใหม่ๆ
อ่า อ่า
แล้วก็ รักครอบครัว รักชีวิตภายในบ้านชอบคบหาสมาคม
อ่า ครับ
ให้การบริการที่ดีกับทุกคนโดยเฉพาะคนที่ชอบ
อ่า อ่ะ
ที่ใช่แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบไม่ใช่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะ
อ่า อ่า อาจารย์ที่พูดได้คล่องอย่างนี้เป็นชาวราศีกรกฎเลย
อ๋อใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็เป็นคนระมัดระวังชอบทำ
ค่ะ
ราศีกรกฎ
อะไรแบบรอบคอบ
ชอบการสมาคมเป็นราศี
ค่ะ
อ่าค่ะ
ธาตุน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ปรับตัวได้ง่ายเข้ากับคนได้ดี
นะฮะปรับตัวได้ง่าย
ชอบบริการ
เข้าเก่ง
ชอบบริการชอบให้คนอื่นเป็นสุข
อืมค่ะ
ค่ะ
นะรักครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
นะคนราศีกรกฎนะนอกจากคุณวันธิดาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังมีอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
นะที่เห็นได้ชัด
ค่ะ
นะฮะว่ารักครอบครัวเอาใจใส่ครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
คือคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
นะอภิสิทธิ์ที่ว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อดีตนายกค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะอยู่พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ชอบเป็นผู้ให้ด้วย
มีอะไรจะเสริมไหม
ชอบเป็นผู้ให้
ก็เป็นชาวราศีกรกฎก็จะมีพระอาทิตย์อยู่นะคะหรือคนเกิดประมาณนะคะประมาณ17กรกฎาคมถึง16สิงหาของทุกๆปีนะคะประมาณนี้นะคะ
ครับ นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎเรียกว่าชาวราศีกรกฎนะคะค่ะ
ครับ นั่นคือชาวราศีกรกฎเกิดระหว่าง16กรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถึงประมาณ 16-17 สิงหาก็แล้วกันแล้วแต่ดวงอาทิตย์จะย้ายนะฮะ
ค่ะประมาณ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะและบางคนเนี่ยเกิดผูกดวงแล้วลัคนาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะอันนั้นเรียกว่า
ลัคนาคือจุดบุรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เจ้าชะตาเกิดเมื่อได้จุดลัคนาแล้วก็สามารถแบ่งเรือนชะตาได้
อาคณา
ค่ะ
นะฮะเกิดมาใครเกิดมาก็กรุ
ผูกดวง
ณายืนขึ้นแล้วมองไปที่ขอบฟ้า
ดูขึ้นแล้ว ขอบฟ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอุแวะเสร็จยืนเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะหรือคนอื่นช่วยดูก็ได้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูไปตรงขอบฟ้าเอ๊ะมีกลุ่มดาวอะไรในจักรราศีที่โผล่ขึ้นมา
ค่ะขอบฟ้าปู
นะปรากฏว่ากลุ่มดาวปูไง
ปูค่ะเป็นรูปปูนะคะ
นะฮะมันก็มีขาปูโผล่มาก่อน นะแล้วก็ตัวปู
<laughs> ค่ะ
ครับ มีตาปูปากปู
อ่าค่ะ
นะฮะคุณวัน
ค่ะ
เคยคุยกับปูไหม
คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
นะเคยเจอไหม
แต่ว่าค่ะไม่เคยค่ะ
เคยเจอ นะฮะ นะครับผมตอนเด็กๆอ่ะเจอปูบ่อย
เจอใช่ไหมคะ ค่ะ
นะฮะไปในท้องนาแล้วก็นะฮะมีปูไงเขาเรียกปูนา
ค่ะ
อ๋อ
นะปูนาขาเก
ค่ะ
นะฮะมันเพลงมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะ
ค่ะ
ปูนาขาเกแต่วันนี้อย่าร้องเลย
ค่ะ
นะมาพยากรณ์กันจะดีกว่านะฮะ
<laughs> ค่ะ
เอาตั้งแต่ตอนนี้ปลายปี
ค่ะ
นะฮะทะลุทะลวงไปในอนาคต
ค่ะ
ค่ะ
นะปีหน้า 2559
ค่ะ
นะฮะไอ้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างนะจากอิทธิพลของดวงดาว
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงดาวใหญ่ๆสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ดาวประจำราศีกรกฎที่ปกครองราศีกรกฎคือดา
ดาวจันทร์ดาวพระจันทร์ค่ะ
วพระจันทร์
ค่ะ
นะฮะ พระจันทร์เป็นเจ้าราศีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้คนราศีกรกฎ
ค่ะ
ได้รับอิทธิพลจากดวงจันทร์
จากพระจันทร์ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ พระจันทร์เป็นเจ้าเรือนที่เท่าไหร่
เป็นเจ้าเรือนที่สี่ของลัคนานะคะ
ของลัคนาโลก
ค่ะ
นะฮะและส่งผลให้
ส่งผลให้ ราศีกรกฎหรือภพชาวกรกฎเนี่ยเป็นภพที่4นะพันธุก็หมายถึงว่าครอบครัวบ้านนะคะยิ่งลัคนาราศีกรกฎที่มีพระจันทร์เป็นเจ้าของบ้านหรือเจ้าของเรือนเนี่ยก็
ครับ
ชอบช่วยเหลือดูแลสารทุกข์สุขดิบคนในภายในบ้านนะคะจิตใจดีอบอ้อมอารีมีการช่วยเหลือนะคะมีการดูแลที่ดีนะคะ
ครับ แล้วพระจันทร์นี่โคจรเร็ว
ใช่ค่ะ
นะชอบไปบ้านอื่นอยู่เรื่อยเลย นะบ้านตัวเองอยู่ราศีกรกฎ
ไม่อยู่
นะอยู่ราศีกรกฎแค่2 วันครึ่งไปราศีโน้น2
มันครึ่ง
วันครึ่ง
ค่ะ
เดือนหนึ่งเป็นไงโคจรได้รอบจักรราศี
12 ราศีเลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าคนราศีกรกฎเที่ยวเก่ง
ค่ะชอบสมาคม
นะฮะ
รักครอบครัว
ครับเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ